สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราครับ Weekly Online ครับ รายการที่จะรวบรวมข่าวสารครับ ทุกวงการเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังเพลงเกมการ์ตูนและ e-sport นั่นเองครับ
และรับหน้าที่โดยผมดอลลี่ฮะ
และผมเซียนโอโตะนะครับ
บอกได้เลยว่าดูรายการนี้รายการเดียวคุยกับเพื่อนรู้เรื่องอย่างแน่นอนนะครับผม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มข่าวแรกกันเลยนะครับ กับ LoL Wild Rift ที่จะมีการแข่งขันแบบการกุศล Pentaboom Showdown นั่นเองนะครับ ที่ตอนนี้รายชื่อทีมเนี่ยออกมาครบถ้วนหมดแล้ว แต่ว่าทีมไทยครับขาดไป 1 คนจะเป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามข่าวกันเลยครับ
12-13 ธันวาคมนี้ เกมเมอร์ไทยและแฟน LoL Wild Rift เตรียมส่งแรงเชียร์ กับทัวร์นาเมนต์ show match ในรายการ LoL Wild Rift Pentaboom Showdown Southeast Asia การแข่งขันรวมทีมเชิญจากภูมิภาค Southeast Asia ทั้ง 8 ประเทศ ซึ่งมีเงินรางวัลรวมสูงถึง 66,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2 ล้านบาท โดยจะหักเงิน 60,000 ดอลลาร์ เพื่อบริจาคให้กับองค์กรการกุศลสำหรับทีมไทยนั้นมีชื่อว่า Two Shot นำโดยสองสาว เมพิชนาธและโฟเซนคิดตามด้วย DX Channel และใจล้าว ส่วนผู้เล่นคนที่ 5 ยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อตั้งแต่ตอนต้น จึงทำให้หลายๆคนสงสัยว่าทำไมทีมไทยเป็นประเทศเดียว ที่ไม่ประกาศรายชื่อให้ครบ 5 คนตั้งแต่แรก ส่วนรายชื่อนักพากย์ก็ประกาศครบ 4 คนคือ Moon Falling กับอดีต pro player ลอย และนักพากย์ที่เคยพากย์การแข่งขันระดับนานาชาติอย่างลีซาเลตและไซคอบอีกด้วย นอกเหนือจากนี้วันที่ 5 และ 6 ธันวาคม จะมีอีกหนึ่งรายการแข่งขัน show match จากอินฟลูเอนเซอร์หญิงล้วน ในรายการ #ForTheWomen League of Legends Wild Rift Creator Show Match เรียกได้ว่าช่วงนี้แฟนๆ LOL มือถือ มีการแข่งขันให้สนุกกันยาวๆเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหเป็นไง
แหมเซียนเชียร์ใครเป็นพิเศษวะเนี่ยเรา
มี
มีเหรอใคร
แอบเชียร์อยู่ น่ารัก
<laughs> ใครครับผมชื่อพูดชื่อหน่อยครับผม
<laughs> บอกไม่ได้
อ๋อเหรอแหม
เราเชียร์ไว้ในใจ
โฟเซนสักอย่างเปล่า
โอ้ยว่าที่เลยในใจ
<laughs> แล้วครับก็มีอีกอันนึงด้วยนะครับผมที่เป็นของวันที่ 5 กับวันที่ 6 นี้เซียน
ครับผม
มี creator ของทาง Online Station ไปทั้งหมด 2 คนด้วย
ส่วนหนึ่งคนที่ว่านี้น่าสนใจมากๆนะครับ ยังไงก็ลองติดตามกันดูแล้วกันนะครับ
โอเค
นะ
มากันที่ข่าวถัดไปครับผมบอกได้เลยว่ายังอยู่กับเกม LOL นั่นเองแต่ว่าขอย้ายไปอยู่ที่วงการเพลงกันบ้างนะครับผมซึ่งทางวง K/DA เนี่ยถูกส่งเข้าประกวดในรายการ QQ Music Award โอ้โหแหมแค่ฟังก็น่าสนใจแล้วแต่จะเป็นยังไงบ้างนั้นไปชมกันเลยครับผม
วันที่ 6 ธันวาคมหรือวันที่เทปนี้ออกอากาศ วง K/DA นั้นจะเข้าร่วมการประกาศรางวัลเพลงของแพลตฟอร์มในประเทศจีน ร่วมกับวงดังหลาย ๆ วง รวมไปถึง SNH 48 และบงบงโก303 ที่เดบิวต์มาจากช่วง 2020 ด้วยสำหรับ QQ Music Award 2020 นั้น เป็นการประกาศรางวัลจากแพลตฟอร์มฟังเพลงเบอร์ต้นของจีน ซึ่งที่ผ่านมาก็จัดงานได้ยิ่งใหญ่และอลังการ แต่ในปีนี้การประกาศรางวัลจะแตกต่างออกไปจากทุกปีที่ผ่านมา เนื่องจากปัญหาของโควิด -19 จึงมีการปรับรูปแบบให้ผู้เข้าประกวดทำการส่งวิดีโอแทนการเดินทางเข้าไปในประเทศจีน และน่าจะมีโชว์พิเศษของสาวๆ KDA มาให้ชมด้วย ยังไงแฟนคลับของสาวๆวงนี้ก็เอาใจช่วยพวกเธอได้ และทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกอย่างจะออกมาดีไม่น่าพังเหมือนตอน World 2020 ก่อนหน้า
แหมทันนะสิเซียนทันนะสิ
โอ้ยจะว่าไปนี่ QQ นี่ไม่ได้ยินมานานมากแล้วนะ
<laughs> จริงฮะแต่จริงๆแล้วเซียนทัน
เออ
QQ ใช่ไหม
ทัน
ทันใช่ไหม
ทัน
แต่ผมจะบอกว่าจริงๆแล้ว QQ ก็ยังเป็นโปรแกรมแชทชื่อดังของทางจีนเขาแหละเนาะเพราะว่า
ครับ
สมัยก่อนของเราคนไทยเราก็เคยเล่น QQ เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น MSN ICQ แล้วก็ยังมี
อืม
QQ ตัวนี้แหละที่เป็นเพนกวินเนาะแต่ว่าที่จีนก็ยังเป็นโปรแกรมที่ได้รับความนิยมสูงอยู่นะครับผมแล้วก็เขาจัดงานนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับเซียน
โอเคนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนๆ KDA ก็ส่งแรงใจไปเชียร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ
Yeah.
เอาละครับคราวนี้นะฮะมาเอาใจคอการ์ตูนบ้างครับกับการ์ตูนแห่งชาติอดีตกาลของเรานะครับที่คราวนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่กลับมาทวงความยิ่งใหญ่เพราะว่าเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วครับกับ Attack on Titan ของเรานั่นเองนะครับจะเป็นยังไงจะได้ดูเมื่อไหร่ไปติดตามข่าวกันเลยครับ
เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะ กับอีกหนึ่งสุดยอดการ์ตูนแห่งยุค Attack on Titan ที่เดินทางมาถึงช่วงพีคและอนิเมะภาคสุดท้ายอย่าง The Final Season ก็เตรียมฉายใน Netflix วันที่ 10 ธันวาคมนี้แล้วค่ะ ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าใครที่ยังไม่ได้ดูซีซั่นก่อนหน้านี้ ยังพอมีเวลาให้คุณไป catch up ทันค่ะ เพราะว่าซีซั่นนี้ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงของตัวละครค่อนข้างมากเลยทีเดียว และมีฉากสำคัญสำคัญสุดพีคที่รอคุณอยู่ค่ะ ถ้าตามซีซั่นก่อนหน้านี้ไม่ทัน ระวังจะงงกันนะคะ และขอบอกอีกอย่างนะคะว่า ต้องหลบ spoil จากคนอ่านมังงะให้ดีๆ เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ ยูกิขอบอกเลยว่า นักพากย์ญี่ปุ่นอย่างคุณคาจิยูกิ ผู้ให้เสียงพากย์ตัวละครหลักเอเลนเยเกอร์ ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ระหว่างอ่านสคริปต์พากย์กันเลยทีเดียว ดังนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
คาบชีเคคีคาบชีคา
มันร้องอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนั้นเพลงซีซั่น1ด้วย <laughs>
<laughs> โอ้
ไม่ได้สติสตังค์เลยนะฮะ
โอเคครับผมและแน่นอนนะครับว่าคราวนี้นะครับเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วครับหลังจากที่ซีซั่น3เนี่ยเรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ที่อลังการมาก
ครับผม
แล้วก็ยิ่งใหญ่มากระหว่างคนกับแน่นอนนะครับไททันนั่นเองนะครับแต่เห็นได้ข่าวว่าจากที่ดูข้อมูลมานักพากย์นี่ถึงขั้นแบบน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว
คือนักพากย์เอเลนเขาบอกว่าแค่อ่านบทอะก็น้ำตาซึมแล้วโอ้
อ่านไม่ออก
แหมเขาเป็นนักพากย์เขาจะอ่านไม่ออกได้ยังไง
อาจารย์โอ้ยังไงก็ติดตามนะครับวันที่10 ธันวาคมในบ้านเราครับ
ผมชอบสองอาจารย์เนี่ยแหละ
อาจารย์
มาที่ข่าวถัดไปครับผมกับเกมใหม่ล่าสุดของค่าย Ubisoft กับ Immortals Fenyx Rising ฮะซึ่งเกมนี้บอกได้เลยว่าดูไม่ค่อยจะเป็น Ubisoft สักเท่าไหร่แต่ว่าแต่ละสำนักเนี่ยให้คะแนนกันมาอย่างล้นหลามเลยนะฮะแต่ว่าจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม
วางจำหน่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อย กับเกมใหม่ของ Ubisoft อย่าง Immortals Fenyx Rising เกมที่ว่าด้วยเรื่องราวของเหล่าทวยเทพจากโอลิมปัส และการตื่นขึ้นของวีรบุรุษผู้กอบกู้ ตัวเกมนั้นมีข้อกังขามาตั้งแต่ปล่อย gameplay ออกมาให้ได้ชม ว่าคล้ายกับ Legend of Zelda Breath of the Wild แต่รีวิวจากสื่อต่างประเทศก็รีวิวไปในทิศทางเดียวกันว่าค่อนข้างดีและชื่นชมในหลาย ๆ ด้าน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตัวเกมก็ยังมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับมุกตลกและเนื้อเรื่องของเกม สำหรับรีวิวแบบจัดเต็มจาก Online Station ของเกมนี้ มีมาแน่นอนในขยี้แซดสัปดาห์หน้า ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยจ้า
แม่นะครับผมเป็นไงชอบไหมเซียน
โอ้โห ไม่คือถึงแม้ว่ามีหลายๆคนนะฮะจะตีค่าไว้ว่ามันเหมือนเซลดาภาคอเมริกาแต่ว่าพอดูเอาเข้าจริงๆแล้วเฮ้ยมันใช้ได้นะ
<laughs> ใช้ได้เลย เอาเป็นว่าใครที่อยากดู
เออ
Let's Play แบบเต็มๆเนี่ยก็ไปดูไลฟ์ย้อนหลังของพี่โม่กับพี่อาร์ตก็ได้กับโดดงานเล่นเกมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
อ่าเห็นได้ข่าวว่าสองคนนี้เขาก็แอบแบบเฮ้ยบอกใช้ได้เหมือนกัน
ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ด้วยนะครับผมว่าเดี๋ยวก็จะมีขยี้รีวิวกันอีกรอบนึงด้วยกับพี่โม่นะกับยูกินั่นเอง
อ่า โอเคครับมาถึงที่ข่าวสุดท้ายของเราบ้างนะครับถึงแม้ยังจะเป็น LOL นะฮะแต่ว่าไปทาง e-sport แล้วกันครับต้องยอมรับว่ากระแสเกมนี้มาจริงๆนะฮะในปี 2020 นะครับเขาจัดที่เซี่ยงไฮ้นะประเทศจีนนะครับซึ่งก็แน่นอนครับกระแสดราม่ามากันเต็มเลยคราวนี้ประกาศแล้วครับว่าปี 2021 นะครับ LOL World จะจัดที่อู่ฮั่นอีกแล้วประเทศจีนซ้ำอีกทีหนึ่งจะเป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามข่าวกันเลยครับ
ที่มาของข่าวนี้มาจาก talksesports.com ที่ระบุว่ารัฐบาลนครอู่ฮั่นประเทศจีน จะเป็นเจ้าภาพให้กับการแข่งขันรายการ League of Legends World Championship 2021 ซึ่งเรียกได้ว่าน่าจะเป็นข่าวที่เซอร์ไพรส์อะไรหลาย ๆ อย่างกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ทางรัฐบาลอู่ฮั่นยังมีแผนจะลงทุนมากถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อพัฒนาและผลักดันกีฬาในภูมิภาค ถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับประชาชน เพราะอย่างที่หลาย ๆ คนทราบกันว่า จุดเริ่มต้นของโควิด-19 นั้น น่าจะเกิดขึ้นที่อู่ฮั่นและเป็นที่มาของการประกาศปิดเมืองโดยรัฐบาลจีน ปัจจุบันอู่ฮั่นในตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ และการที่มาผลักดัน e-sport ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีแผนงานของ e-sport อีกมากมาย ที่กำหนดจะจัดในปี 2021 ยังไงก็ตามแฟน LOL ก็รอติดตามข่าวกันว่า งาน Worlds ในปีหน้านี้จะจัดขึ้นที่อู่ฮั่นจริงหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โห
ผมว่าเขาตั้งใจจะแก้มือแหละเซียนไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง
แต่ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์โดยเฉพาะโควิดเนี่ยของเขาก็น่าจะโอเคสุดป่ะ
ผมว่าน่าจะโอเคกว่าที่อเมริกามากๆแล้ว <laughs> ตอนนี้
<laughs> โอเคนะครับแล้วก็สถานการณ์ด้วยอะไรก็ตามนะฮะอาจจะแก้มือก็ได้แต่แน่นอนว่าคนก็คงจะต้องตรามาดเอาไว้เยอะ
อืม
ซึ่งเขาก็คงจะต้องปรับ
ใช่
ให้มันเป็นอินเตอร์มากขึ้น
แล้วผมว่าเชื่อว่าจากสถานการณ์ที่เซี่ยงไฮ้ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าอู่ฮั่นเอาอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วอู่ฮั่นเป็นเมืองแห่งเทคโนโลยีนะเซียน
อันนี้น่าสนใจนะครับถึงแม้ว่าการจัดครั้งนี้นะฮะแฟนๆก็อาจจะตั้งแง่ในแง่ลบไปหน่อยนะฮะเพราะว่าจากคราวที่แล้วที่มีอยู่แต่ก็ให้กำลังใจเขาด้วยนะครับว่าเขาน่าจะทำออกมาได้ดี
อืม อ่า ผมเชื่ออย่างนั้นเช่นกันฮะ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดของเราภายในวันนี้กับรายการ Weekly Online นะครับผมใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเรา2คนกันด้วยนะครับผมรับรองว่าเราจะไปอ่านคอมเมนต์กันอย่างแน่นอนครับผมแต่ในวันนี้หมดเวลาของเรา2คนแล้วครับเซียน
ครับผม แต่ว่ารายการเรายังไม่จบเพียงแค่นี้นะฮะเรายังมีการรวบรวมอันดับนะครับกับ Weekly Top 5 นะครับโดยน้องสาวสุดน่ารักของเรานะครับจะเป็นยังไงไปติดตามกันได้เลยนะครับ
จ้า
ขอบคุณเซียและพี่โดนค่ะ วันนี้พบกับตังๆ อีกเช่นเคยนะคะใน Weekly Top 5 รายการที่จะมาจัดอันดับให้ทุกคนได้รู้กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็น 5 อันดับแอนิเมะภาค Movie ของปี 2020 ที่คุณควรดูค่ะ ในปี 2020 นี้นะคะ มีแอนิเมะ The Movie เข้าฉายมากมายหลายเรื่องค่ะ Weekly Top 5 จัดอันดับมาให้แล้ว รับรองว่าแต่ละเรื่องเนี่ยสนุกสนุกทั้งนั้นเลย จะมีเรื่องอะไรบ้าง อยู่อันดับไหนไปดูกันค่ะ อันดับที่ 5 ชินจัง The Movie ฮันนีมูนป่วนแดนจิงโจ้สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ชินจังเนี่ยอาจจะเป็นการ์ตูนตลกเพราะทั้ง character ทะเล้นแล้วก็ทะลึ่งของเจ้าหนูน้อยชินจัง แต่บอกไว้เลยค่ะว่าสำหรับภาคนี้นะคะ เรียกทั้งเสียงฮาแล้วก็เรียกน้ำตาได้ด้วยค่ะ เพราะจะมาโชว์ความรักนะคะของครอบครัวโนฮาร่าให้เราได้เห็นกัน รับรองว่าดูแล้วประทับใจไม่รู้ลืมค่ะ อันดับที่ 4 Digimon Adventure Last Evolution Kizuna แค่ได้ยินว่าดิจิมอนเนี่ยก็น่าดูแล้วใช่ไหมล่ะคะสำหรับภาคนี้เนี่ยพิเศษเลยนะคะ ครบรอบ 20 ปี แถมยังเป็นภาคดั้งเดิมอันสุดท้ายด้วย เพราะว่าต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นการรีเมคให้เข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่คิดถึงเด็กที่ถูกเลือกแล้วก็เหล่าดิจิมอนคู่ใจเนี่ยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ อันดับที่ 3 My Hero Academia The Movie วีรบุรุษกู้โลกสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นแอนิเมะแนวฮีโร่สุดฮิตค่ะ ที่มาทำเป็นภาพยนตร์ค่ะ โดยเรื่องราวจะเกี่ยวกับเหล่าฮีโร่ในโรงเรียนมัธยม UA นะคะที่ต้องใช้อัตลักษณ์ของตัวเองเนี่ยกอบกู้ความสงบสุขของชาวโลกค่ะ แล้วก็ยังมีปมนะคะที่ความขัดแย้งของเหล่าฮีโร่ด้วยกันเองอีก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแอนิเมะนะคะสุดเดือดโคตรมันแห่งปี 2020 เลย จัดเต็มทั้งแสงสีเสียงแล้วก็ฉากแอคชั่นสุดอลังการค่ะ มาถึงอันดับที่ 2 นะคะ กับโดราเอมอนไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ แค่ได้ยินว่าโดราเอมอนแล้วต่อท้ายด้วยไดโนเสาร์เนี่ยสาวกหุ่นยนต์แมวสีฟ้าก็พร้อมใจไปดูกันทันทีแล้ว แต่ถ้าหากคุณยังลังเลนะคะว่าเอ๊ะมันจะสนุกหรือเปล่านะ ขอบอกตรงนี้เลยค่ะว่าถ้าคุณชอบโดราเอมอนแล้วก็ประทับใจกับไดโนเสาร์ภาคก่อนแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ และอันดับที่ 1 ของเราก็คือ ดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ นาทีนี้นะคะพูดเลยว่าไม่พ้นเรื่องนี้อย่างแน่นอนกับซื้อยาคู The Movie ค่ะ เพราะว่ากระแสที่มาแรงนะคะ ทั้งความดราม่าแล้วก็ความสนุกสนานของภาพยนตร์เรื่องนี้ ทางทีมงานขอยืนยันนั่งยันนอนยันกันเลยทีเดียวว่า เรื่องนี้จะเป็นแอนิเมะนะคะ สุดยอดแห่งปี 2020 เลยค่ะ เพราะว่าจัดเต็มกันสุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบทเอฟเฟกต์หรือว่างานภาพค่ะ ถ้าใครพลาดเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าเสียดายกว่าคางูยะแดนซ์อีกนะคะ และนี่ก็คือ 5 อันดับแอนิเมะ The Movie ของปี 2020 ที่คุณไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะกับ Weekly Top 5 จะมีการจัดอันดับอะไรอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดเลย วันนี้ตั้งตังลาไปก่อนนะคะ กับการจัดอันดับสำหรับคอหนังเกมเพลงการ์ตูนและ e-sport เช่นคุณ บ๊ายบาย
เรามีนัดกันทุกวันที่นี่ทาง Online Station อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา